อันดับแรกการคาดคะเน เราคาดคะเนว่าพอเราเอาลูกโป่งไปใส่ไม้แขวนที่ตั้งตรงๆ ไม้แขวนจะเอียงนะครับทีนี้ ผลการทดลองลงมือทำเป็นยังไง ไม้แขวนเอียงหรือไม่ ไม้แขวนก็เอียงแล้ว ทำไมเราถึงทำการทดลองนี้เราทำเพื่อพิสูจน์อะไร การทดลองนี้ครับเราทำ เพื่อพิสูจน์ว่า อากาศมีมวลหรือไม่ การที่ไม้แขวนเอียงเขาเอียงไปด้านไหนครับด้านมีลูกโป่งหรือด้านไม่มีลูกโป่ง การที่ไม้แขวนเอียงไปด้านที่มีลูกโป่งนั่นแปลว่าอากาศมีมวลนะครับนี่คือสิ่งที่การทดลองนี้ พิสูจน์ให้เราเห็นครับว่าอากาศมีมวลครับ ต่อไปการทดลองต่อไป อากาศ มีปริมาตรหรือไม่นะครับอันดับแรก ครูจะมีกระบอกฉีดยา กระบอกฉีดยาที่ไม่มีเข็มนะครับครูจะดูดอากาศเข้าไปเพียงแค่ดูดครูจะดูดไปครึ่งหนึ่ง ครูจะดูดอากาศเข้ามาครึ่งหนึ่ง ประมาณ20มิลลิลิตรนะครับ ประมาณ20มิลลิลิตร แล้วทีนี้ครูจะลอง กดนะครับเอานิ้วมากดนะครับ กดตรงปากเนี่ยที่ดูดอากาศแล้วครูจะลองดันนะครับ ลองดันดูว่า อากาศมีปริมาตรหรือไม่นะครับ พอครูดันปุ๊บ พอครูดันนะ ลองสังเกต กระบอกฉีดว่าเกิดอะไรขึ้น
มันจะดันไม่ไป
มันจะถูกดันกลับมาครับแล้วก็บอกปริมาตรจริงๆของอากาศณตอนนั้น ซึ่ง อากาศในหลอดตัวนี้มีปริมาตรประมาณ 13 มิลลิลิตรนะครับมี13มิลลิลิตร นี่คือปริมาตรอากาศที่อยู่ในที่ครูดูดเข้ามาเมื่อกี้นะครับมีอยู่แค่13มิลลิลิตร วิธีดูที่ ปลายของกระบอกตรงนี้ครับสีดำๆตรงปลายเราก็จะรู้นะครับเดี๋ยวให้แต่ละแคนมาปฏิบัตินะครับในการทดลองตอนที่1ข้อ2นะครับ ลองดู
มีแรงจุด อิว
โดย ให้ปลายตรงสามเหลี่ยมเนี่ยโดนตรงเลข20ครับ ลองดู ตรงแล้วใช่ไหมครับ จากนั้นให้คนหนึ่งปิดหัวจุกไว้แล้วอีกคนหนึ่งดันครับ ปิดแน่นๆนะ ดันจนกว่าจะดันไม่ได้นะครับ ต่อไปครับดึงหัวจุกครับครึ่งหนึ่ง ดูดอากาศเข้ามา เวลาเราดูตรงเหลี่ยมนะครับตรงเหลี่ยมว่าตรงกับเลข20ไหมตรงสามเหลี่ยม จุกสีดำสามเหลี่ยม
ตรงแล้ว ตรงไหนไหม เอ้ยเอ้ย นี่ตรงแล้ว ตรงแล้ว
ตรงแล้วใช่ไหมครับ ไหนมาดูซิ ยังครับไอ้สามเหลี่ยมเนี่ยสามเหลี่ยมด้านบนตรงกับ20 อันดับแรกครูจะมีกระบอกตวงนะครับแล้วเราจะต้องเติมน้ำใส่กระบอกตวงให้เต็ม พอน้ำเต็มกระบอกตวงเราพลิกกระบอกตวงขึ้นนะครับ จากนั้น อุปกรณ์ต่อไปที่เราจะใช้ก็คือกระบอกฉีดยากับสายยางแต่ว่าเราจะดูดอากาศเข้าไปก่อน ดูดอากาศเข้าไปก่อน แล้วเราก็เติม เอาสายยางมาพ่วงนะครับ แล้วเราก็จะเชื่อมสายยางอีกด้านหนึ่งเข้าที่ตรงกระบอกตวงนะครับผ่านน้ำเข้าไป ดันเข้าไป พอผ่าไปปุ๊บคนหนึ่งจับตรงนี้ไว้อีกคนหนึ่ง ฉีดกระบอกฉีด นะครับแล้วรอดูว่าผลที่เกิดขึ้นจะเป็นยังไงลองคาดคะเนดูผลที่เกิดขึ้นเป็นยังไง ดูว่าสิ่งที่ต้องดูครับ น้ำในกระบอกตวงเพิ่มขึ้นหรือลดลง งั้นเขียนลงไป น้ำในกระบอกตวงลดลง เอาอากาศเข้าไปก่อน แต่ว่าหนูต้องไม่เอาอากาศผ่านสายยาง เอาสัก20หรือ30ก็ได้ จากนั้นยังไงต่อครับ
แล้วก็ใส่
ต่อหนูก็ต่อตัวนี้เข้ามา ครับ
แล้วต่อลงจากข้างล่าง
ดันเข้าไปอีกดันเข้าไปให้ได้มากมากๆหน่อยครับระดับหนึ่ง เท่านี้แหละเท่านี้พอ แต่ไม่ต้องงอจนสายยางพับนะต่อไปหนูมีหน้าที่ดันอากาศเข้าไป1 2 3ผลปรากฏว่าเป็นยังไงครับ
น้ำลดลงค่ะ
งั้นไปเขียนครับไปเขียน คุณครูให้ทำยังไงก่อนครับ
เอาบุงใส่น้ำ
เติมน้ำลงไป ให้เต็มเลยนะครับให้เต็มกระบอกตวง
เต็มแล้วก็ค่อย
เต็มเรื่อง เต็มแล้วยังไงต่อครับ ใช่หรือเปล่า
เอาอากาศเข้าไปก่อน แล้วก็เองก็ส่งสาย แล้วเองก็จะ
หลังจากนั้นเอาอากาศเข้าไปแล้วเชื่อมต่อสายยางครับเพื่อนจับช่วยกันได้ สายยางเอาเข้าไปสูงระดับหนึ่งนะครับ ขึ้นไปอีกขึ้นไปอีกอย่าให้เขาเคลื่อนออกนะครับ ประมาณนี้แหละโอเค จากนั้นอย่าให้สายยางพับนะครับอย่ากดแรง จากนั้นฉีดอากาศเข้าไปครับ ฉีดอากาศเข้าไปได้ผลยังไง ฉีดเข้าไปจนหมดเลย โอเคครับน้ำเพิ่มขึ้นหรือน้ำลดลง งั้นไปบันทึกผลได้เลยครับ สำหรับ การทดลองเมื่อสักครู่นี้นะครับ ที่ว่า เอากระบอกตวงนะครับเติมน้ำแล้วคว่ำลง แล้วก็ดูดอากาศนะครับแล้วก็ปล่อยอากาศผ่านสายยางเข้าไปในกระบอกตวง แล้วผลปรากฏว่าเป็นยังไงครับ ปริมาณน้ำในกระบอกตวงลดลงทำไมถึงเป็นเช่นนั้นนะครับ การทดลองนี้ ผลของการทดลองนี้พิสูจน์อะไรให้กับเรา ผลการทดลองนี้พิสูจน์ว่า อากาศครับ ต้องการที่อยู่นะครับ ต้องการที่อยู่ ถ้าเขาไม่ต้องการที่อยู่เราฉีดอากาศเข้าไปน้ำก็จะต้องไม่เปลี่ยนแปลงแต่พอเราฉีดเข้าไปปรากฏว่าน้ำเปลี่ยนแปลงนะครับเนื่องจากว่าอากาศ เข้าไปแทนที่น้ำก็เลยดันน้ำให้ลดลงนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นสรุปตรงนี้ก็คืออากาศต้องการที่อยู่นะครับ นี่คือ พิสูจน์การทดลองครั้งนี้ของเรานะครับต่อไปให้พวกเราสรุปผลการทดลอง นะว่า อากาศมีมวลหรือไม่มีปริมาตรหรือไม่มี ต้องการที่อยู่หรือไม่นะครับหรือว่ามีรูปร่าง คงที่หรือไม่คงที่ นะครับ ให้เราบันทึกผลลงไปแล้วก็สรุปให้เรียบร้อย แล้วก็ต่อไปจะเป็นการรายงานนะครับก็เป็นการเสร็จกิจกรรมการเรียนรู้ในครั้งนี้นะครับโอเค เตรียมตัวได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ กราบเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ พวกเรามาจากแคนกลศาสตร์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องสมบัติของแก๊ส วัตถุที่นำมาทดลอง อากาศ สัมผัสได้ รูปร่างไม่คงที่ การทดลองเปรียบเทียบมวลของลูกโป่งทั้งสองลูกโดยผูกไว้กับคานไม้ การคาดคะเน ไม้แขวนเอียง ผลการทดลอง ไม้แขวนเอียง การทดลอง ใช้กระบอกฉีดดูดอากาศประมาณครึ่งกระบอก แล้วใช้นิ้วอุดปากกระบอกฉีด แล้วกดก้านฉีดจนไม่สามารถ กดลงได้ การคาดคะเน มีปริมาตร ผลการทดลองมีปริมาตร 14 ml การทดลองบีบอากาศในลูกโป่งเข้าไปในแก้วที่มีน้ำอยู่ การคาดคะเน น้ำในกระบอกตวงลดลง ผลการทดลอง น้ำลดลง สรุปผล แก๊สต้องการที่อยู่ แก๊สมีมวล มีปริมาตร พวกเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณ
ครูประจำวิชาที่เคารพ วันนี้พวกเรามา จากแคนจุลชีววิทยา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องสมบัติของแก๊ส
วัตถุที่นำมาทดลองอากาศ สัมผัสได้รูปร่างไม่คงที่ การทดลองเปรียบเทียบมวลของลูกโป่งทั้งสองลูก โดยผูกไว้กับคานไม้ การคาดคะเน ไม้แขวนจะตรง ผลการทดลอง ไม้แขวนจะเอียง ใช้กระบอกฉีดดูดอากาศประมาณครึ่งกระบอก แล้วใช้นิ้วอุดปาก มีปริมาตร 14 ml ผลการทดลอง มีปริมาตร 14 ml
ขั้นตอนที่ 2 แก๊สต้องการที่อยู่หรือไม่ การทดลอง บีบอากาศในลูกโป่งเข้าไปในแก้วที่มีน้ำอยู่ การคาดคะเน น้ำในกระบอกตวงลดลง ผลการทดลอง น้ำในกระบอกตวงลดลง ผลสรุป อากาศต้องการที่อยู่และสัมผัสได้รูปร่างไม่คงที่ อากาศมีมวล ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีเรียนคุณครูประจำวิชาและเพื่อนๆทุกคน พวกเรามาจากแกนกีฏวิทยา วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องสมบัติของแก๊ส
การทดลองเปรียบเทียบมวลของลูกโป่งทั้งสองลูกโดยผูกไว้กับคาน การคาดคะเน ไม้แขวนเอียง ผลการทดลองไม้แขวนเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง การทดลองใช้กระบอกฉีดดูดอากาศประมาณครึ่งกระบอกแล้วใช้นิ้วอุดปากกระบอกฉีด แล้วกดด้านก้านฉีดจนไม่สามารถกดลงได้ การคาดคะเน มีปริมาตร ผลการทดลอง มีปริมาตร 11 ml
ตอนที่สองแก๊สต้องการที่อยู่หรือไม่ บีบอากาศในลูกโป่งเข้าไปในแก้วที่มีน้ำอยู่ การคาดคะเน น้ำในกระบอกตวงลดลง ผลการทดลองน้ำในกระบอกตวงลดลง สรุปผล อากาศมีมวล มีปริมาตร สัมผัสได้ มีปริมาตรไม่คงที่ และต้องการที่อยู่
พวกเราขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
เรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ วันนี้พวกเรามาจากแคนเสวนศาสตร์ วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องสมบัติของแก๊ส วัตถุที่นำมาทดลองอากาศ สัมผัสได้ รูปร่างคงที่ ตอนที่หนึ่งแก๊สมีมวลและปริมาตรหรือไม่ การทดลองเปรียบเทียบของลูกโป่งทั้งสองลูกโป่งผูกไว้กับคาบไม้ การคาดคะเน ไม้แขวนจะเอียง ผลการทดลองไม้แขวนเสื้อไม่เอียง ใช้กระบอกฉีดดูด อากาศปริมาตรครึ่งกระบอกแล้วใช้นิ้วอุดปากกระบอกฉีดแล้วกดก้านฉีดจนไม่สามารถลนได้ มีปริมาตร 10 ml มีปริมาตร 10 ml น้ำ ในกระบอก ตอนลดลง ตอนที่สองแก๊สต้องการที่อยู่หรือไม่ การทดลองบีบอากาศในลูกโป่ง นำไปในแก้วที่มีน้ำอยู่ การคาดคะเนน้ำลดลงผลการทดลองอากาศต้องการที่อยู่ ผลสรุปอากาศต้องการที่อยู่และอากาศมีมวลพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงแค่นี้ค่ะขอบคุณค่ะ
ดีคุณครูประจำวิชาที่เคารพ และเพื่อนๆทุกคน วันนี้เรามาจากแคนดาราศาสตร์ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง สมบัติของแก๊ส วัตถุที่นำมาทดลองอากาศ สัมผัสได้ รูปร่างไม่คงที่ ตอนที่หนึ่งแก๊สมีมวลและปริมาตรหรือไม่ การคาดคะเนไม้แขวนจะเอียงผล การทดลองเปรียบเทียบมวลของลูกโป่งทั้งสองลูกโดยผูกไว้กับ คานไม้ การคาดคะเนไม้แขวนจะเอียง ผลการทดลองไม้แขวน ก็เอียง ใช้กระบอกฉีดดูดอากาศและปริมาณครึ่งกระบอกแล้วใช้นิ้วอุดปากกระบอกฉีด แล้วกดก้านฉีดจนไม่สามารถ ลดได้ มีปริมาตรอากาศ การคาดคะเนมีปริมาตร ผลการทดลองอากาศมีปริมาตร 15 ml ตอนที่สอง แก๊สต้องการที่อยู่หรือไม่ การทดลอง บีบอากาศในลูกโป่งเข้าไปในแก้วที่มีน้ำอยู่ การคาดคะเน น้ำในกระบอกตวงลดลง ผลการทดลองน้ำก็ลดลง สรุปผล อากาศต้องการที่อยู่และอากาศมีมวล ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ คุณครูประจำวิชาที่เคารพและเพื่อนๆ วันนี้ วันนี้พวกเรามาจากแคนธรณีวิทยา วันนี้พวกเราจะมานำเสนอเรื่องสมบัติของแก๊ส วัตถุที่นำมาทดลอง อากาศ สัมผัสได้ รูปร่างไม่คงที่
ตอนที่ 1 การทดลอง เปรียบเทียบมวลของลูกโป่งทั้งสองลูกโดยผูกไว้กับคานไม้ การคาดคะเน ไม้แขวนจะเอียง ผลการทดลอง ไม้แขวนจะเอียง ใช้กระบอกฉีดดูดอากาศประมาณครึ่งกระบอก แล้วใช้นิ้วอุดปากกระบอกฉีด แล้วกดก้านอีกฉีดจนไม่สามารถกดลงได้ การคาดคะเนมีปริมาตร ผลการทดลอง มีปริมาตร 14 ml
ตอนที่สองแก๊สต้องการที่อยู่หรือไม่ การทดลอง บีบอากาศในลูกโป่งเข้าไปในแก้วที่มีน้ำอยู่ การคาดคะเน น้ำในแก้ว น้ำในกระบอกตวงลดลง ผลการทดลอง น้ำในกระบอกตวงลดลง ผลสรุปผล แก๊สมีมวลและปริมาณเป็นเรื่องจริง แก๊สต้องการที่อยู่เป็นเรื่องจริง สัมผัสได้และรูปร่างคงที่ ขอบคุณครับ
สวัสดีคุณครูประจำวิชาที่เคารพและเพื่อนๆทุกคน เรามาจากแคนพฤกษศาสตร์ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่องสมบัติของแก๊ส วัตถุที่นำมาทดลอง อากาศ สัมผัสได้ รูปร่างคงที่ ผล ตอนที่ 1 แก๊สมีมวลและปริมาตรหรือไม่ การคาดคะเนไม้แขวนจะเอียง ผลการทดลองไม้แขวนเอียง
มีการคาดคะเนมีปริมาตร ผลการทดลองมีปริมาตร 7 มิลลิลิตร ตอนที่ 2 แก๊สต้องการที่อยู่หรือไม่ การคาดคะเนน้ำในกระบอกตวงจะลดลง ผลการทดลอง น้ำในกระบอกตวงลดลง สรุปผล แก๊สมีมวลและปริมาตรเป็นเรื่องจริง แก๊สต้องการที่อยู่เป็นเรื่องจริง ขอจบการรายงานเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ
กราบเรียนคุณครูประจำวิชาที่เคารพ และสวัสดีเพื่อนๆทุกคน พวกเรามาจากแคนพันธุศาสตร์ วันนี้เราจะมานำเสนอเรื่อง สมบัติของแก๊ส วัตถุที่นำมาทดลองอากาศ สัมผัสได้ รูปร่างไม่คงที่ ตอนที่ 1 แก๊สมีมวลและปริมาตรหรือไม่ การทดลองเปรียบเทียบมวลของลูกโป่งทั้งสองลูกโดยผูกไว้กับคานไม้ การคาดคะเน ไม้แขวนจะเอียง ผลการทดลองไม้แขวนจะเอียง ใช้กระบอกฉีดดูดอากาศปริมาณครึ่งกระบอกแล้วใช้นิ้วอุดปากกระบอกฉีดแล้วกดก้านฉีดจนไม่สามารถกดลงได้ การคาดคะเน มีปริมาณ 14 ml ผลการทดลอง มีปริมาตร 14 ml ตอนที่ 2 แก๊สต้องการที่อยู่หรือไม่ การทดลอง บีบอากาศในลูกโป่งเข้าไปในแก้วที่มีน้ำอยู่ การคาดคะเนน้ำในกระบอกตวงลดลง ผลการทดลองน้ำลดลง สรุปผล อากาศต้องการที่อยู่และอากาศมีมวลสัมผัสได้และรูปร่างไม่คงที่ พวกเราขอจบการรายงานไปแค่นี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ